ห้าอันดับน้ำหอมกลิ่นอูดที่ใช้งานง่ายมากๆนะครับ ง่ายจริงๆนะครับ สวัสดีครับ ผม Jamesitth นะครับ คลิปวิดีโอนี้ครับผมก็จะมาแชร์นะครับห้าอันดับน้ำหอมด้วยกันเลยนะครับ ที่เป็นน้ำหอมกลิ่นแนว Oud นะครับ แต่ว่าเป็นน้ำหอมกลิ่นแนว Oud ที่ใช้งานง่ายมากๆนะครับ อันนี้ก็เป็นแค่ความคิดเห็นของผมเองนะครับ ถ้าทุกคนเนี่ยมีอันดับน้ำหอมกลิ่น Oud ที่คุณเคยลองมาเนี่ยแล้วรู้สึกว่าเออมันสามารถจัดอันดับได้ แล้วคุณคิดว่ามันใช้งานง่ายเนี่ยก็สามารถจัดอันดับมาบอกผมในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ กลิ่นนี้นะครับเป็นบ้านน้ำหอมอาหรับนะครับ แล้วก็เป็นแบรนด์น้ำหอมที่ผมเคยรีวิวไปในช่องแล้วนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นมาที่ตัว ไอ ด้านบนก็ไปดูคลิปนั้นได้ แล้วก็มี first impression ในคลิปของ first impression แล้วก็ในคลิป unboxing ที่ผมเคยทำไปแล้วด้วยนะครับ ก็สามารถไปดูตัวขวด ไปดูตัวกล่องแบบเต็มๆกับน้ำหอมกลิ่นนี้ได้นะครับ Paris Corner นะครับ Ministry of Oud Oud Satin นั่นเองครับ กลิ่นนี้เนี่ยโคลนหรือว่า inspire มาจากบ้านของ Maison Francis Kurkdjian นะครับ Oud Satin Mood นั่นเองนะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าผมเคยลองตัวโคลนตัว Oud Satin Mood นะจากบ้านของ Alexandria ครับ ซึ่งผมมองว่าตัวนั้นนะใช้งานยากกว่าด้วยนะครับ แต่ว่ากลิ่นนี้เนี่ยด้วยความที่ rose ของเขามันค่อนข้างจะมาเยอะนะครับ แต่ไม่ได้แน่นนะ เป็น rose ที่ดมง่ายนะครับ แล้วก็ตัว Oud ของเขาอะเหมือนเป็นตัวเสริมทำให้ตัว rose อย่างเงี้ยมันออกมีความสบู่ มันมีความเหมือน shower gel มันเหมือนเราใช้สบู่หรูๆตามโรงแรมห้าดาวอะไรประมาณอะไรประมาณนั้นมากกว่านะครับ เหมือนแบบมันเป็น Oud ที่ค่อนข้างจะใช้งานง่าย แล้วก็เหมือนเป็นกลิ่นสบู่ให้อยู่ที่อันดับที่ห้านะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนลองกลิ่นนี้มากๆ ด้วยความที่มันใช้งานง่าย แล้วก็เป็น Oud ที่เป็นแนวกุหลาบด้วยผมมองว่ายูนิเซ็กซ์มากๆนะครับ อันดับที่สี่นะครับก็เป็นน้ำหอมที่ผมเคยรีวิวในช่องไปแล้ว แล้วก็เป็นน้ำหอมของคนไทยด้วยนะครับ แล้วก็เป็นน้ำหอมที่ผมเป็นที่ปรึกษาให้อยู่นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นขวดแบบเก่านะครับ ซึ่งในเพจของเขาเนี่ยก็สามารถไปติดตามได้นะครับ เขาก็มีผลิตขวดแบบใหม่ออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าสนใจอยากลองสินค้าก่อนเนี่ย อยากลองขนาดทดลองก่อนเนี่ยเขาก็มีจำหน่ายอยู่เช่นกันครับ ก็สามารถไปติดต่อเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ตรง description ด้านล่างให้นะครับสำหรับ Facebook Page น้ำหอมแบรนด์นี้นะครับ หนึ่งเก้าแปดสอง Perfume นะครับ กลิ่นนี้มีชื่อว่า Rewind นั่นเองนะครับ หลายๆคนอาจจะคิดว่ากลิ่นนี้มันไม่มีกลิ่น Oud ใช่ไหม ถ้าอ่านโน้ตของเขาเนี่ยก็จะมีโน้ตของ Oud อยู่นะ ซึ่งผมรู้สึกว่ากลิ่น Oud ของเขาเนี่ย ถ้าใครที่ชอบ feel แบบว่าเอ่อมีความเป็นไม้ชื้นๆ มีความเป็นฝนตกฝนตก มีความเป็นบ้านตากอากาศให้ feel เหมือนเราไปนอนบ้านตากอากาศแล้วฝนตกลงมาแล้วเราได้กลิ่นดิน กลิ่นหญ้ากลิ่นฝนที่มันโชยขึ้นมาให้เราได้กลิ่นนะผมจะนึกภาพประมาณนั้น แล้วก็ตรงกับคอนเซปต์เกี่ยวกับน้ำหอมตัวนี้มากๆเลยนะครับมันอาจจะมีความใกล้เคียงกันอยู่ในเรื่องของการใช้งานง่าย แต่ผมรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยผมว่ามันใช้งานง่ายกับตัวผมมากกว่าก็เลยขออนุญาตให้อันดับที่สี่แล้วกันนะครับ อันดับที่สามนะครับเป็นน้ำหอมจากแบรนด์ Alexandria นะครับแล้วทำออกมาได้ค่อนข้างจะใช้งานง่ายมากๆนะครับ ตัวนี้เนี่ย inspire มาจากบ้านของ Tom Ford นะครับแต่เป็นตัว Tom Ford Oud Wood นั่นเองนะครับ Alexandria Agar นะครับเขาทำออกมาได้ใช้งานง่ายกว่า แล้วก็สามารถแบบผมมองว่ามันใช้งานได้หลากหลายสถานการณ์มากกว่าตัว Tom Ford Oud Wood อีกนะครับด้วยความที่กลิ่นของเขาเนี่ย Oud ของเขาไม่ได้แน่นเลยนะครับ Oud ของเขาถือว่าใช้งานง่ายมากๆ แล้วก็ถ้าคะแนนเต็ม ห้า ในกลิ่น Oud ที่ผมได้กลิ่นนะผมให้สักประมาณ สอง เองนะ คือ Oud ไม่ได้ชัดเท่าไหร่เลยนะครับ มันเป็น Oud ที่มีความใช้งานง่ายมากๆมีเป็น Oud ที่มีความ fresh แต่ก็มีความชื้น แล้วก็ใช้งานได้หลากหลายสถานการณ์มากๆครับผมก็เลยให้อันดับที่สามนะครับมาที่อันดับที่สองครับกลิ่นนี้ก็เป็นน้ำหอมจากแบรนด์คนไทยอีกเช่นกันครับ ตัวนี้มีชื่อว่า Journal นะครับ The Legacy Parfum นั่นเองนะครับ ที่ผมให้อันดับสองเนี่ยเพราะผมรู้สึกว่าอันดับที่หนึ่งอ่ะกลิ่นมันมีความใกล้เคียงกันแต่ผมรู้สึกว่ากลิ่นนี้มันมีความภูมิฐานมันมีความ upscale ขึ้นมา แล้วก็กลิ่นมันจะแน่นกว่า มันอาจจะแบบใช้งานได้ยากมากกว่าในสถานการณ์ที่แบบอากาศมันค่อนข้างร้อน หรือว่าสถานการณ์ที่มันค่อนข้างจะ casual อะไรเงี้ยกลิ่นนี้อาจจะไม่เหมาะสักเท่าไหร่แต่ว่าถ้าคุณต้องใส่สูทผูกไทหรือว่าต้องมีความเป็นทางการขึ้นมาดูภูมิฐานดูโตขึ้นมาอะไรเงี้ยน้ำหอม Journal The Legacy Parfum เนี่ยตอบโจทย์มากๆนะครับแล้วแต่ผมรู้สึกว่า สี่ อันดับที่ผ่านมารวมถึงตัว Journal ตัวเมื่อกี้เนี่ยมันก็ยังสามารถใช้งานได้ดีในอากาศหน้าร้อนอยู่ก็สามารถควบคุมสเปรย์ได้นะว่าคุณจะฉีดเยอะหรือฉีดน้อยนะกลิ่นนี้ก็เป็นกลิ่นหนึ่งที่มีความเป็น Oud ที่ค่อนข้างจะชัดเจนขึ้นมา แต่ผมยังรู้สึกว่ามันยังมีความใช้งานง่ายในตัวของมันเองอยู่ด้วยกลิ่นนี้ตอบโจทย์มากๆก็เลยให้อันดับที่สองนะครับมาถึงอันดับที่หนึ่งของเราในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เป็นน้ำหอมคนไทยอีกเช่นกันครับกลิ่นนี้มีชื่อว่า Papillon Parfum นะครับ Benzoin and Agarwood นะครับอันนี้ก็ผมเคยรีวิวไว้ในช่องแล้วนะครับเดี๋ยวจะแปะไว้ที่ตัว i ด้านบนครับไปดูคลิปที่ผมรีวิวไว้ได้นะครับซึ่งกลิ่นนี้ผมบอกว่ามันมีความคล้ายกับ Journal The Legacy Parfum ตัวเมื่อกี้ใช่ไหม ซึ่งมันมีความคล้ายกันจริงๆนะแต่ผมให้เนี่ยอันดับที่หนึ่งเพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่ใช้งานง่ายมากกว่าแล้วก็ในบรรดาห้ากลิ่นในวันนี้ในบรรดาสี่กลิ่นในวันนี้ผมให้กลิ่นเนี้ย Oud ของเขาอะค่อนข้างจะไม่ได้ชัดเลยนะเป็น Oud ที่ใช้งานง่ายมากๆถ้า Agarwood อย่างเงี้ยกลิ่น Oud ของเขาอะผมให้สองใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เนี่ย ความชัดของ Oud เขาอะผมให้ประมาณ หนึ่งจุดห้า เองครับ Oud ของเขาไม่ได้ชัดเลยแต่ว่าส่วนใหญ่มันก็จะเป็นโน้ตพวก floral นะครับแล้วก็ผมมองว่ายูนิเซ็กซ์มากๆสามารถใช้ได้กับผู้ชายก็ดีผู้หญิงก็ดีเลยนะครับมีความ casual ลงมาหน่อยใช้งานได้ทุกวันฉีดได้ทุกวันฉีดไปทำงานฉีดไปเรียนหรือว่าจะฉีดไปเดทช่วงกลางวันอะไรเงี้ยมันก็ยังเป็นน้ำหอมที่แบบอาจจะไม่ได้ฟุ้งมากแต่ผมมองว่ามันมีทั้งความ safe มันก็มีทั้งความภูมิฐานมันทั้งมีความดูโตด้วยนะครับใช้งานได้หลากหลายสถานการณ์มากๆแล้วก็ ในแบรนด์ของ Papillon Parfum เขาเนี่ยเขามีน้ำหอมหลายกลิ่นมากๆนะแล้วก็ในราคาของเขาในปริมาณของเขาที่คุณได้มาเนี่ยผมมองว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับก็สามารถไปดูรายละเอียดเต็มๆเกี่ยวกับน้ำหอมตัวนี้เนี่ยได้ทางคลิปที่ผมแปะไว้ที่ตัวไอด้านบนให้นะครับก็จะมีทั้งในเรื่องของรายละเอียดตัวขวดตัว ราคาของเขานะครับ แล้วก็ผมจะแปะลิงก์ไว้ด้วยนะครับ แปะลิงก์ในร้าน Shopee ของเขาไว้ให้นะครับ ก็ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถไปติดต่อสอบถามหรือว่าไปกดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ นี่ก็เป็น ห้า อันดับน้ำหอมนะครับ กลิ่น Oud ที่ใช้งานง่ายมากๆครับที่ผมมาแชร์ในวันนี้นะครับ แต่ว่าผมก็อยากจะรู้ความคิดเห็นของทุกคนนะว่าคุณมีน้ำหอมกลิ่น Oud กลิ่นไหนบ้างที่คุณรู้สึกใช้งานง่าย แล้วก็อยากจะบอกต่อให้กับ community ใน YouTube ของผมนะครับ สุดท้ายนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญเลยนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
Got you thinking like that, boy.